ต่อไปเป็นช่วงของข่าวบันเทิงต่างประเทศแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเหล่าดารานักแสดงหรือว่าคนดังนะคะ ก็มักจะถูกจับตาแหละค่ะซึ่งพฤติกรรมต่างๆ
อ่ะ
ก็มีทั้งที่เป็นตัวอย่างที่ดีหรือว่าไม่ดี รวมถึงตัวผลงานเนี่ยก็เคยถูกศึกษานะคะและถูกวิเคราะห์เป็นเชิงวิชาการให้ได้เรียนรู้กันด้วย
ค่ะ เออมีของใครบ้างคะที่เคยถูกศึกษาจะพอนึกออกไหมคะ
ก็เคยได้ยินว่าของอามี Beyonce นะล่าสุด
อ๋อ Beyonce ล่าสุดนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายคนนะคะมีทั้งเลดี้กาก้ามี
ใช่
เจ ซี ก็มีอย่างเลดี้กาก้านี่เธอได้สองวิชาเลยคือศึกษาว่าทำไมเธอถึงโด่งดังขนาดนั้นกับอีกเรื่องหนึ่งถ้าจำไม่ผิดคือเรื่องเพศ
ค่ะ
เพศสภาพที่
สภาพที่เธอจะมีชื่อเสียงทางด้านนี้นะคุณเวนิกา
ใช่ค่ะที่เลดี้กาก้าเนี่ยก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงนะให้กับกลุ่มคนเพศทางเลือกด้วย
ค่ะ
ส่วน Beyonce เนี่ยคือคนสอนก็ไม่รู้นะว่าจะสนุกหรือเปล่า แต่ว่าคนเรียนเนี่ยไม่แน่ว่าเรียนไปอาจจะมาร้องมาเต้นตาม
ค่ะ
Beyonce ด้วยก็ได้นะคะ
ต้องลองดูค่ะ
ซึ่ง Beyonce ค่ะก็บทบาทในฐานะที่เป็นศิลปินจนได้ฉายาว่าเป็นนางพญาผึ้งหลวงนะคะ ก็เลยถูกนำไปศึกษาเป็นภาควิชาค่ะ เป็นมาหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักร้อง นักแสดงแฟชั่นดีไซเนอร์ รวมถึงล่าสุดก็คือคุณแม่มือใหม่ค่ะ ล่าสุดนี้ Beyonce ก็กำลังจะมีบทบาทใหม่นะคะ ในการเปลี่ยนแปลงสังคม เมื่อมหาวิทยาลัยรัตเกอร์สในสหรัฐค่ะ เขาเปิดสอนวิชา Politicizing Beyonce หรือว่าวิพากษ์ Beyonce ด้านการเมืองนะคะ โดยที่จะนำผลงานในวงการเพลงของเธอค่ะ มาวิเคราะห์ใน สาม ด้านด้วยกันก็คือประเด็นด้านเชื้อชาติ การเมืองรวมถึงเพศสภาวะในอเมริกายุคใหม่ค่ะ ซึ่ง Beyonce ก็อยู่ในวงการเพลงมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็แจ้งเกิดจากการเป็นนักร้องในวง Destiny Child เมื่อปี แปดสิบ ค่ะ ก่อนที่จะผันตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยว ด้วยหลายเพลงของ Beyonce นะคะ ก็มีเนื้อหาที่จะสะท้อนสังคม รวมถึงวัฒนธรรมอเมริกัน รวมถึงค่ะยังแสดงออกความเป็นหญิงแกร่งอย่างชัดเจนด้วยในหลาย ๆ เพลงแล้วก็หลาย ๆ เนื้อร้องนะคะ จนถึงขนาดที่เธอเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นเฟมินิสต์ยุคใหม่ ซึ่งก็เคยให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Rolling Stone ด้วยนะคะ ว่าเธอเนี่ยภูมิใจที่เกิดมาเป็นผู้หญิง รวมถึงยังคิดว่าทุกเพศนะคะ ทุกเพศไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับอาจารย์ประจำวิชานี้นะคะ วิพากษ์ Beyonce ด้านการเมืองก็คือเควินออเรสค่ะ บอกว่าหลักสูตรนี้ก็เน้นการนำความสำเร็จของนักร้องดัง คนนี้มาเปรียบเทียบกับเฟมินิสต์เชื้อสายแอฟริกันอเมริกันคนอื่นๆ แล้วก็นำการแสดงออกผ่านสื่อของ Beyonce เนี่ยที่บางครั้งนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้อาจจะดูว่าหวานไปสักหน่อยหรือเปล่านะคะ มาวิเคราะห์ว่านี่เป็นการแสดงพลังของเพศหญิง หรือว่าจริงๆแล้วก็แค่จะทำตามค่านิยมทางสังคมเท่านั้นค่ะเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน เพราะว่าอย่างล่าสุดก็คือการประกาศผลรางวัล Grammy Awards ที่เธอแสดงคู่กับสามีนะคะ เจ ซี ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีศิลปินหลายคนนี่แหละที่นำไปศึกษาเป็นวิชากันเลยอย่างคนนี้นะคะเลดี้กาก้าที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้แล้วมีสองวิชาทีเดียวนะคะ รวมถึงค่ะยังมีราชาเพลงป๊อปอย่างไมเคิลแจ็กสันด้วย มีวงร็อกรุ่นเก่าค่ะ ยู ทู รวมถึงวงร็อกแอนด์โรลในตำนานอย่าง The Beatles นะคะ รวมถึงสามีคนสำคัญ เจ ซี ก็นำไปเป็นวิชาเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมฮิปฮอปมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ คิดว่าทั้งคนเรียนแล้วก็ครูสอนนี่น่าจะสนุกแน่นอนนะคะแถมยังทำให้การเรียนเนี่ยดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะว่าก็เรียนจากบทเพลงรวมถึงศิลปินที่ชื่นชอบด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม คือหน้าโรงเรียนอะเนาะอาจจะแบบผ่อนคลายได้บ้างแหละถึงจะเรียนเครียดก็เถอะ
อยากจะย้อนกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ